ครับก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูนี่นะครับ สถานที่ที่จะมาช้อนไรแดงธรรมชาตินะครับ ก็แบบนี้นะครับก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ หมายธรรมชาติที่ผมจะพามาดูก็จะเป็นทุ่งนานะครับ แบบนี้นะครับ ทุ่งนาที่ ชาวนาเขาสูบน้ำกักเอาไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นทุ่งนาที่ ฝนตกนะครับ แล้วก็มีน้ำขังเยอะๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะเกิดไรแดงค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีน้ำขังพอสมควรเนี่ย ก็จะมีไรแดงเกิดนะครับ ก็ระดับน้ำที่เหมาะสมกับการเกิดไรแดงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก10 20 ถึง20 เซนประมาณนี้ครับ30 เซนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทุ่งนาที่น้ำน้อยๆแฉะๆนะครับอาจจะสัก5 เซนอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า เวลากลางวันก็คือแดดมันจะร้อนนะครับ ก็เธอไรจะอยู่ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูนะครับว่ามันมีไหมนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วหมายนี้เนี่ยผมมาช้อนหลายวันแล้วนะครับ ก็วันนี้นี่ยังไม่ได้ดูนะว่าจะมีไหมแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ แต่ว่าปกติ ที่ผมลองช้อนดูนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ ฝนตกก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันจะมีไหมนะครับ นี่นะครับ เดินลงมาไม่ถึงไหนนะครับ นี่เพียบเลยนะครับ ไรแดงนี่นะครับ นี่แดงๆเลยนะครับ สดๆเลย นี่เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เยอะมากนะครับ คาดว่านะครับ น่าจะมีนะตลอดแนวเลยนะครับ เนี่ยครับ ไกลมากนะครับ ประมาณ 300 เมตรถึง 400 เมตรนะครับ เนี่ยครับ น่าจะมีทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับทุ่งนาที่จะมีไรแดงเกิดเยอะนะครับ เป็นพิเศษเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาที่โดยเฉพาะจะมีเขาเรียกอะไรเป็ดไล่ทุ่งนะครับ มีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ย ก็จะเกิดพวกจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียที่เกิดจากมูลเป็ดอะไรต่างๆ เนี่ย เวลาเป็ดมันเดินเป็ดมันคุ้ยมันก็จะคุ้ยพวกขี้ดินขี้อะไรขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยมันเวลามันเดินประมาณนี้นะครับ เกิดการหมักของขี้เป็ดของมูลเป็ดเนี่ยมันก็จะเกิดจุลินทรีย์เกิดพวก อะไรล่ะแพลงก์ต้นสัตว์นะครับ ก็เป็นอาหารของไรแดงนะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมสังเกตที่ผมไปช้อนมานะครับ ถ้าเป็นทุ่งนาที่มีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยนะครับ ไรแดงจะค่อนข้างที่จะสีแดงเข้มนะครับ แดงเข้มมากนะครับ มากกว่าไรแดงที่เพาะจากน้ำเขียว นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม คงต้องขอเวลาสักครู่นะครับ ไปช้อนไรแดงนะครับ เดี๋ยวจะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นสวิงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามต่อที่เอาไว้ทาสีนะครับ ด้ามต่อทาสีที่ซื้อตามพวกอะไรล่ะร้านอุปกรณ์วัสดุนะครับ พวกโกลบอลเฮาส์พวกไทยวัสดุอะไรก็น่าจะมีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิงที่ผมเอามา modify เองนะครับ ก็จะเป็นสวิง ด้ามสวิงเหล็กนะครับ แล้วก็มาเชื่อม modify เอง ตรงนี้จะเป็นถอดได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ ส่วนผ้าตรงนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตะข่ายเขียวนะครับ ก็จะเย็บนะครับ ไปให้ ป้าที่รู้จักกันนะครับ เย็บให้นะครับ แล้วก็ผ้านี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ผ้าสีฟองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผ้า อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรแก้วสักอย่าง ผ้าไหมแก้วหรือไงเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ความยาวก็ยาวประมาณสักนี่นะครับ 2-3 เมตร เวลาเราช้อนมันจะได้ไม่อู้น้ำนะครับ น้ำจะได้ ระบายออกไปได้นะครับ ข้อดีของการมีด้ามยาวนะครับ ก็คือเวลาที่เราไปเจอหมายที่มันอยู่ไกลๆนะครับ เราอาจจะไม่ต้อง ถ้าเกิดเราช้อนไม่ถึงเนี่ยเราก็สามารถ ยืดด้ามออกไปได้นะครับ นี่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็เป็นข้อดีของเขา ข้อดีของด้ามแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะขอเวลาไปช้อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมา ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าไรที่ผมช้อนเนี่ยเยอะมากแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยว ขอเวลาไปช้อนก่อนนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมนี่ผมไปใช้เวลาช้อนประมาณ1 นาทีนะครับ นี่นะครับ จากหมายตรงนี้นะนี่นะครับ วันนี้เยอะมากนะครับ นี่ประมาณครึ่งกิโลได้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ใช้เวลาช้อนประมาณ1 นาทีเองนะครับ เดี๋ยวนำลงไปล้างไว้ก่อนนะครับ มองเห็นปะ
เห็น
ตรงข้างใน
เห็น
ข้างล่าง เยอะมาก ถือดีถือดี เยอะมาก ประมาณครึ่งกิโลนะ ใช้เวลาช้อนประมาณ1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเอาอีกสักหน่อยหนึ่งเอาให้ได้สักกิโลหนึ่งครับ เพราะว่าปลาค่อนข้างเยอะ
มันมีก้อนอยู่ก้อนมันมีอันก้อนอยู่
นะครับ คุณผู้ชมรอบที่2นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ1 นาทีเหมือนกัน นะครับ จากหมายนี้เนาะ นะครับ ก็นี่2 นาที1 กิโลครับ ประมาณนะครับ ประมาณ อันนี้เดี๋ยวผมเทใส่ไว้ในนี้แล้วนะครับ ในภาชนะที่ ค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับไรจะได้อยู่ได้นานๆนะ บางคนอาจจะใช้วิธีน็อกน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าพอดีบ้านผมอยู่ใกล้นะครับ ไม่ไกลมาก แล้วก็ไม่สะดวกสำหรับผมนะครับ ที่จะใช้น้ำแข็ง แล้วก็ ใส่ที่กว้างก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไรก็อยู่ได้นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไงขอเวลา ไปเทแล้วก็ ล้างทำความสะอาดไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ
ว้าว
ก็ขอจบสั้นๆง่ายๆเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองไป ทดลองหาหมายแบบนี้ดูนะครับ ตามทุ่งนาแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปให้ปลากินได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเพาะนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.